สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวแร็คหลังคานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแร็คหลังคาตัวใหม่ล่าสุดนะครับ รองรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็จะมีรูเสียบกุญแจสำหรับการขโมยนะครับ ความสูงก็ค่อนข้างสูงนะครับ สามารถใส่ไฟ บนหลังคาได้ด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้ ตัวราวนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมพ่น powder coat มาจากโรงงานนะครับผมนี่นะครับ ลักษณะค่อนข้างใหญ่นะครับ ขาก็จะมีให้ทั้งหมด สี่ แบบนะครับ มีแบบสั้นแบบยาวนะครับ สี่ แบบใส่ได้กับรถทุกรุ่น ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ